สวัสดีค่ะ แดดดีเนาะ มื้อนี้ออกพามาเดิน มีม้าด้วย มาตกปลาได้เนาะค่ะเนาะ สามีเตรียมอุปกรณ์ตกปลา อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ ช่วงฝั่งตรงข้ามพู้นเนาะ เพื่อนๆ บ้านมีแต่งามๆ ช่วงนี้แดดดี ก็มีคนออกมานั่งตามสนามหญ้าแถวนี้เนาะค่ะ ถ้าเป็นช่วง เห็นบ่ค่ะ เพิ่นคนก็ออกมานั่งเบิ่งบ้าน สังเกตฝั่งตรงข้ามเนาะเพื่อนๆ เห็นบ่ งามคัก ก็จะเป็นสนามหญ้าให้คนมานั่งเล่นมารีแลกซ์เนาะ เป็น เห็นบ่ค่ะ ฝั่งทางพู้นงามอีหลีก็จะเป็นแม่น้ำ เป็นแม่น้ำผ่านในเมืองเนาะ ในทาวน์ ในเมืองของแถวนี้ ก็จะมาแบบนี้ ถ้าเป็นร้อนๆ แบบนี้ เพิ่นก็จะเป็นแบบว่า มีเรือเนาะ มีเรือออกมาช่วงพู้น พู้นไกลๆ ไปพู้นเลยเนาะ ก็เป็นบ้านอยู่ฝั่งตรงข้าม เรือจอดบ้านไผบ้านมัน นี่ก็จะมีเรือ และก็เปิดประตูตรงนี้เนาะค่ะ แล้วก็เรือที่ผ่านไปผ่านมาก็ผ่านตรงนั้นได้เลยเนาะ นี่แถวนี้ก็เป็นสามี อุปกรณ์ตกเบ็ด <laughs> นางมักหลายค่ะ การตกปลานี่ โอ้ย ชอบเป็นชีวิตจิตใจ รองจากรองเท้า <laughs> รองเท้ากีฬาทั้งหลาย นี่ก็จะเป็นคลองเบิ่งบ้านคน มื้อนี้พาออกมาเดินแล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศเนาะ แล้วก็จะมาเป็นตากล้องให้สามีแหน่จักหน่อย เพราะว่านางอยากให้ถ่ายรูปให้เพื่อได้ปลาเนาะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวพามาเบิ่งใกล้ๆ ขอโทษกับเสียงเลื่อยเสียงอิหยังเนาะ นี่ ถ้าใกล้ๆ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เฮาก็เดินมาจากฝั่งพู้น เฮาเดินมาจากฝั่งพู้นเนาะ เพื่อนๆ พู้นก็เป็นสะพานเดินมา แม่น้ำก็จะไกลออกไปพู้น ไปฝั่งทางพู้น แต่บ่รู้จักดอกว่าไปตรงไหนแหน่ เพิ่นก็จะมาเปิดสะพานตรงนี้ แล้วก็พอเปิดสะพานตรงนี้แล้วก็ปล่อยน้ำออกเนาะ ปล่อยน้ำออก นี่เห็นเนาะ ก็จะมีสวนดอกไม้ ฝั่งตรงข้ามทางพุ้น ฝั่งตรงข้ามทางพุ้นจะเป็นผับค่ะ เป็นผับให้สามารถ เป็นผับให้สามารถไปกินอาหาร ไปกินดินเนอร์ได้เนาะ ฝั่งทางพุ้นก็เป็นอีกเมืองหนึ่งนะคะ ข้ามแม่น้ำไปเป็นอีกเมืองหนึ่ง ฝั่งนี้เฮาเป็นอีกเมืองหนึ่งเนาะ คนละเมือง นี่ก็เป็นแม่น้ำ ผลไม้ บ่แม่นผลไม้ ดอกไม้ สามีดรอปอันเหยื่อลงแล้ว หน้าร้อนแบบนี้ก็จะมีคนมานั่งกินอาหารเนาะค่ะ เบิ่งต้นไม้ คือแบบเมืองนี้เป็น ประเทศนี้จะรักษาความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้ไว้เนาะค่ะเนาะ เดินออกมาจากฝั่งทางพี้ ออกมาแล้วก็จะเป็นนี่ ก็จะเป็นสนามหญ้าหรือว่าอันใดเนาะ นี่เห็นบ่คะ งาม โอ้ย มีเป็ด แล้วก็เดินไปทางพุ้นตรงไปอีก ก็จะเป็นแม่น้ำยาวไป แล้วก็บรรยากาศสวยมาก เดี๋ยวจะพาพี่น้องเดินไปเนาะค่ะเนาะ ฝรั่งอยากโชว์พี่น้อง อยากโชว์แนวเขามาตกปลา ได้ไปแล้วสองตัวเนาะ สามีเข้าได้แต่แขน หน้าบ่ทันได้เข้า บ่ทันได้กล้า <laughs> นี่ก็จะเป็นแม่น้ำไปเรื่อยๆ เนาะเพื่อนๆ เนาะ พู้นกับปลายเฮา เดินไปตามแม่น้ำกัน Hello. Hello, นี่ เป็นบ้าน เรือบ้าน อันนี้ก็เป็นเรือบ้านคือกันพี่น้อง เพิ่นเอาดอกไม้มาปลูกเทิงหลังคาเนาะ เพิ่นมีเรือส่วนตัวพร้อมเพื่อนๆ เบิ่งบ้าน บ้านแต่ละหลังงามอีหลี สามีก็ย่างหาหม่องตกปลาไป นางย่างออกหน้า ก็เป็นบ้าน เป็นการ์เด้น เพื่อนๆ เบิ่ง บ้านเพิ่นน่ะเป็นสวนหลังบ้านใหญ่อีหลี แล้วก็มีเรือส่วนตัว โอ้ งาม ไปเดินต่อเรา เดินไปก็จะเป็นทางไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ ไปถึงอีกเมืองเมืองหนึ่งเลยเพื่อนๆ ได้ยินเสียงน้ำบ่ ตรงข้างหน้าเฮาก็จะเป็นน้ำของ เป็นสะพานปล่อยน้ำหน่อยหนึ่งเนาะ โอ้ อันนี้ก็งาม Go on then, babe. You go, so I have life, go. นี่ก็จะเป็น ก็จะมีเสียงน้ำแหน่จักหน่อย โอ้ย งาม เนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นสะพาน ตอน อ๋อ ได้กลิ่นคือเวลาบ้านเฮา เวลาหน้าน้ำมากเนาะเพื่อนๆ อีกแล้ว เรือข้ามฟากอีกแล้ว นี่น้ำข้างในต้องเป็นแบบนี้เนาะ ค่ะ ก็จะเป็นเรือข้ามฟาก ต้องรอ ต้องรอเนาะ น้ำเยอะ ยังออกบ่ทันได้ ต้องรอให้น้ำมันลง ให้มันถึงอีกฝั่ง อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบน้ำ เดี๋ยวเบิ่งกัน ว่าที่จะไป อีกฝั่งหนึ่งน้ำจะ yeah น้ำจะต่ำมาก นี่อีกฝั่ง ฝั่งนี้ ฝั่งที่เรืออยู่เนาะ ฝั่งที่เรืออยู่ น้ำจะสูง แล้วอีกฝั่งหนึ่ง น้ำจะต่ำ นี่เห็นบ่ค่ะ ก็ต้องรอให้น้ำจากฝั่งทางพุ้นให้เหลือ ให้มันบาลานซ์กัน ให้มันเป็นแบบ ให้มันมีปริมาณเท่าๆ กัน เรือถึงจะออกมาได้เนาะเพื่อนๆ เนาะ โอ้ เป็นตาย้าน มีบรรยากาศรอบๆ ต้องรอประมาณ ก็สิอยู่ประมาณ 10 นาทีพุ้นแหละว่าเนาะ เห็นบ่ค่ะ เพิ่นก็รอ ก็ต้องมัดเรือไว้ แล้วก็รอน้ำ แล้วประตูตรงนี้ก็จะเปิดเนาะค่ะ ถ้าน้ำ นี่เห็นบ่ค่ะ น้ำก็ลงแล้วเนาะ เรือก็เตรียมข้ามเนาะ น้ำลดลงแล้ว นี่เห็นบ่ค่ะ น้ำก็ลงแล้วเนาะ เรือก็เตรียมข้ามเนาะ น้ำลดลงแล้ว น้ำก็ลดลงจาก เพิ่นมาเปิดประตูเนาะเพื่อนๆ แล้วเรือก็ลงตามน้ำนี่เห็นบ่ค่ะ เราเตรียมเปิดประตู ประตูนี้ก็จะเปิดนะคะ เห็นบ่ ตรงสองอันนี้เห็นบ่ ตรงสองอันนี้กับอันนี้ ก็จะเป็นที่ล็อก นี่เพิ่นก็จะเปิดน้ำออกแล้ว เรือตาม ประตูเปิดแล้วค่ะ เห็นบ่ ถ้าน้ำมันโอเค น้ำมีอันนั้นเท่ากัน มีปริมาณเท่ากัน เพิ่นก็เปิดประตูออก แล้วก็ให้เรือผ่านมาได้เนาะ แล้วก็ เรือเริ่มมาแล้ว ไปแล้ว หลังจากที่เรือออก เพิ่นก็เริ่มปิดประตูเนาะ ปิดประตูเลย พอปิดประตูแล้ว เห็นบ่ค่ะ คนก็รอข้ามเนาะ เสร็จ ปิดเรียบร้อย คนก็ข้ามมาได้ เห็นบ่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะข้ามไป ฝั่งนั้นก็จะข้ามไป ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ เรือ ไปแล้ว เรือลำนั้นกำลังมา เห็นบ่เพื่อนๆ เรือลำนั้นที่กำลังมา ก็ต้องรอเปิดประตูอีก รอน้ำลดอีก เหมือนที่เมื่อกี้เนาะ นั่นแหละ บ้านคนดู งาม เรือลำนั้นก็มาอีกแล้ว ต้องรอให้น้ำลดถึงจะข้ามเข้าไปตรงกลาง แล้วก็ข้ามไปฝั่งอีกฝั่งทางนู้นเนาะ